ไอจีจะไปไหน
แวะมาหาหลานน้อย
ไอจีจะซื้อเค้กให้ย่าน้อง
ไอจีจะซื้อเค้กให้ย่าน้อง ป๊าด
โอ้ สิไปซื้อเค้กให้ย่าน้อง เซเว่น
ไอจีจะไปเซเว่น จะไปซื้อเค้กให้ย่าน้องซั่น
โอ้ มันฮู้ได้เลย ฮู้วันเกิดได้ไง
ฮู้ได้จังใดลูก วันเกิดย่าน้อง
โอ้ย สิไปเซเว่นนั่น
เก่งแท้วะ มีเงินบ่สิไปซื้อวันเกิด เค้กวันเกิดย่าน้องนี่ หลานไผใดนี่คือมาเก่งแท้วะ ไปเบิ่งบ้าน เอารถมาไว้พี้ ไปเบิ่งอัน เบิ่งศาลารีวิวทางในให้เบิ่งเด้อ นี่หลังบ้านเด้อจ้า บ้านน้องไอจีใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้านอันนี้ก็จะกลายเป็นในครัวจ้ะ จะต่อเชื่อมกันนี่เนาะพี่น้อง นี่ก็มีห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน เป็นหลังบ้านพี่น้อง รองพื้นนะ ยายแววก็บ่ได้มารีวิวจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่ปลูกหลุมเสาบ้าน ก็บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้ศาลาเข้าอยู่ เพดานก็แล้วแล้วจ้ะ เรียบร้อยละ นี่ก็จะเป็นทางหน้าบ้านเนาะ พุ้นละ มาก่อนยายแววละ หน้าบ้าน บันไดขึ้นนี่เด้อพี่น้อง ศาลากำลังปูกระเบื้อง ของก็จะรกๆ แน่เด้อค่ะ ว่าหินอ่อน นี่จะเป็นห้องนอน ห้องเล็ก ก็จะห้องครัวจ้ะ ห้องครัวในโตนะ มีห้องครัวห้องหนึ่ง เชื่อมไปหาทางพุ้นล่ะ อีกหน่อยจะมุงกระเบื้องเชื่อมไปหากัน นี่ก็คงเป็นระเบียงพี่น้อง นี่ระเบียง ห้องนอน นี่ห้องนอนหนึ่งห้อง สองห้อง ห้องนอนสี่ห้อง นี่ห้องโถง นี่ก็ห้องนอน ข้าวโพดให้ยายจอนกิน ก็ห้องนอนพี่น้อง เจ้า มีละ ห้องน้ำ เอาสองคนแหละวันนี้ เสร็จแล้วปูกระเบื้องจ้ะ น้องไอจีรออยู่ในรถแล้ว จะไปกับย่า ในห้องน้ำก็เป็นแบ่งโซน ห้องนอนสี่ห้อง เบิ่งเพิ่นปูจักแผ่นกัน ปูกระเบื้องแล้วก็คงจะเหลือ ไฟก็เดิน เหลือไฟ นี่พี่น้อง รอย่าแล้ว ไปกับย่า กลับจากรีวิวบ้านไอจีแล้วจ้า น้องไอจีมาวันเกิดยายอี๊ด วันเกิดอันผู้เฒ่า มีหยังแน่ ปลาทอด หมูนาว ต้มปลา ตำบักถั่ว ไก่ย่าง อันนั้นปลาหยังนะ
ปลาลุยสวน
ปลาลุยสวน ข้าวผัด ป๊าด หยังกิน
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเต็มโต๊ะพี่น้อง มาเด้อจ้า น้องวีต้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่กินจุ่มเดียวก็ได้แล้วนี่ กินชุดหนึ่ง ไว้ชุดหนึ่ง เจ๊อี๊ด สุขสันต์วันเกิดเจ้า
จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า เป็นหวัดอยู่ค่ะ
ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1
สาธุ สาธุ
แซ่บปะเย่
แซ่บ
เออ ฝีมือ ฝีมือร้าน ร้านหยังก็
บีฟิว
ร้านบีฟิว
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ ตำบักถั่วก็ยังแซ่บเลยไหม
เจ้าภาพกินบ้ามบ้ามแล้ว ป้า กินอะไรคะเนี่ย เชิญ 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 เชิญค่ะ เชิญ อานอม เชิญค่ะ
นั่นต้องกินข้าวแล้ว
อานอม ชนหน่อย ชนแก้ว
ใส่น้ำจิ้มได้ เอาไป
ให้กินกับแล้วแหละ เอาให้กินกับตำบักถั่ว กับปลาทอด เอาอีก เอาอะไร ลองพอแล้ว เตรียมมันลง เอา ลูกๆ เท้า
เด็กน้อยเล่นกัน
ไอ้ที่ว่าเสียงคืออันไปอีกเลยเหรอ
ไอจีไปเที่ยว อันนั้นก็แม่สวยมา
บ่ได้กินกำเตี้ย
จางนะ จางนี่นะ
ลำอยู่ มีแต่อันแซ่บๆ เอ้า ตุ๊กตาเด้อ
ของน้ำ
เหลือตุ๊กตากับตาเวท ยังบ่มา กับตาแดง
น้องไปเบิ่งแม่
สามคน
เจ้าเลยมึงแม่มันละ
แม่ห้องน้ำเบิ่งดู ทางนั้น ย่างไปทางห้องน้ำแน่ หลังบ้านน่ะ
มันสิได้อยู่
ไปดูให้หน่อย
รายชื่อนำผู้ลงการพอดี มันสิทยอยได้คือว่าสิ มันก็บอก
เป็นหยัง
เขาเสีย
เขาเสีย
เขาเสีย เขาเสีย เขาเสีย ขอทีหลังก็ขอทีหลังก็ได้ทีหลัง ตามคิว
จัง
นั่น ไอจีตกนะ ระวังตกนะคะ
จ้างอะไรก็บอก
รับกินไม่ได้นะเนี่ย
ร้านกาแฟด้วยจ้ะ นี่จะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ขายกับข้าวนำ มีคาราโอเกะนำ หุ่นจอบักใหญ่
เก็บเพิ่มของเขาก็ 50 บาท ค่าจัดการ
ค่าจัดการกิโล 2 บาท
โอแมน 2 บาทนะ อันนั้นเขาให้ต่างหากเนาะขนาด
ได้แค่นั้นแหละ เอาแค่นั้นแหละ
อันนี้ค่ารถต่างหากนะ
รวม 2 บาทเบิดทุกอย่างเลย
ไปยัง เขาบ่ทันได้ว่าแค่นี้รถบักควนที่ไปเอานี่
2 บาท
ปลาแล้วก็เตี้ย
รวมเลย
รวม 2 บาท ทั้งค่าขนส่ง ทั้งค่าจัดการทุกอย่าง 2 บาท
170
จับมันพอละ
กิโล 7 บาท
เขาเสียกิโลละ 7 บาท ค่าขนส่งอีก 2 บาท แล้วเลย
เป็น 9 บาท
เป็น 9 บาท
แค่ 5 บาท
เจ้าติ๋ว
ของ
แย่แล้ว
จ๋า ทำไมเหรอคะ ไอจีกินข้าวหรือยังลูก ไอจีกินข้าวหรือยังคะ ป้อนเขา
เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำ
คนนี้อาบน้ำหมดเลย
พี่ไปเอาน้ำ
170 หรือ 75 นี่แหละ บ่ 170 ก็ 175 ละจำบ่ได้ แต่คูณไปเลย ตามกิโลละ กิโลละ 7 บาท
เดี๋ยวยังประมาณ
กิโลละ 7 บาท 9 บาท ทั้งค่าขนส่ง คูณไปเลย ได้กี่กิโล หารไปเลยตามนั้น
โอเค โอ้ กินเก่งจังเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค อันนี้
มาสามคน ปิดเครื่องกันเหรอ
โอเค โอเค ไอจีกินข้าวกับอะไรคะ
ไอจีกินข้าวกับปลา
กินข้าวกับปลา กับไก่ค่ะ
กับไก่
กับไก่ก็ชอบ
ระวังตกนะคะ
แม่บอกเขาอะ
จีกินข้าวผัด ไอจีกินข้าวผัดยายอีท เอ้ย เดี๋ยวขึ้นไป น้อง นี่ก็เป็นสระ เป็นสระน้ำ น้องวิต้ากลับจากภูเก็ต มาถึงเมื่อวานนี่ เป็นสาวภูเก็ตแล้ว ใหญ่เป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้
แม่แวว
จ๋า
ไอจีจะแม่ว่า
ฮะ ว่าไงนะ
ไอจีจะบ้าน
จะกลับบ้านยังไง
ไปเขียนได้แล้วเหรอ
หมู่ 11 แล้วลูกเป็นยังไม่ได้แต่ว่า
หมู่ 11 มัน 60 ราย เขาจะทยอยเอาเตื้อเดียวหรือว่าจะใด
นั่นแต่นี่เจ้าบ่มีจื้อกะ บ่มีนะ
ตัวบ่มีจื้อกะ
ตัวได้ลงจื้อตัวเขาก็
ลงจ้ะ
ลงไปถามแม่ ป้าก็คือถามหน้ากระดาษ
มัน 60 รายนะ
ถ้าว่าไผบอกไผกดลงคนนี้
เขาจะ
นะ มีชื่อมัน
ตัวบ่ประกาศคนบ่ฮู้แล้วเนาะอีทเนาะ
ประกาศกัน
ประกาศกัน
เจ้าก็ประกาศ
บ่ฮู้ เขาจะบอกเอง
มาหมดแล้วนะ หมู่ 11 อ่ะ เบิ่งอ่ะ
ไอ้เตียนกับหมู่ 11 นี่อีก
ที่มีกลุ่มสามสี่คนนะเนี่ย ไป
กลุ่มเจ้าอ่ะ เออ
แต่กลุ่มหมู่บ้านมันหลาย
ไอจีตกนะ พี่น้องเอ้ย มึงดู มึงคนน้อยดูขี้ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้ ไอจีมันจะตก
เออ เอาน้องขายย่ำมาพี่ เออ ย่ำมาพี่ละ
วิต้าพาน้องมานั่งตรงนี้ลูก มา ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวตก มา ลงมา ลงมานะคะ
ได้ไหม
มา ลงมา ลงมา เออ มานั่งพี่ ยังกินน้ำผลไม้ติ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
บ่ น้ำผลไม้
น้ำผลไม้รองคอ โอ้ย แก้วเพิ่นก็งามทั้ง
แก้วงาม เอาบ่
แก้วลุง
เอาจากแก้วเด้อ
โอ้ย อย่างไร
เอาบ่ลูก น้ำผลไม้ซื่อๆ น่ะ
โอเค นึกว่าไว้สีมันไว้
ไว้พี่ตุ๊กตาก็ได้
วางไว้ลูก
79 บ่ได้เตื้อ
79 บ่ได้
เออ แม่น ก็ขอ 15 นะ
เปิ้นลง 79 อย่าเปิ้นจะไปใส่ถุงลายนี่
บ่ได้เฮียเตะ หรือบ่มี
ได้
กินแปลก
ๆ ของบ่ได้เกี่ยว กินแปลกๆ เจ้าหลวงว่า
กินแปลกๆ
เอาวางไว้ลูก
เออ บ่เอา
มันสิแตก เอาวางไว้หั่นน่ะ
เบิ่งลูกก็สิ
วางไว้ใด
ของน้ำอยู่ ใครอยากก็อ้วน
นั่นบ่
เออ แต่สิ่งข้างนอกก็ได้ มันคืออย่าง
ไอจีลาคลิปให้ย่าหน่อย
ไอจีจะกินน้ำหวาน
คลิปนี้ไอจีขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ
ไอจีจะกินน้ำหวาน
ไอจีจะกินน้ำหวาน โอ้ ถามย่าอีทด้วย ย่าอีทมีน้ำหวานหรือเปล่า
น้ำหวานก็อยู่ในบ้าน เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวให้ตาแดงมาเอาน้ำหวานน้ำแดงให้หน่อย คลิปนี้ไอจีขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายแวว channel ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้กี่บาทแล้วมึง
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
แล้วได้กี่บาทแล้ว